โอ้โห สวัสดีครับ แหม เมื่อกี้กำลังเก็บ clock เพลินๆ ดู clock พี่สิครับน้องๆ สี่หมื่นหนึ่งพัน ครับ บอกเลยว่าเก็บหลายวันติดต่อกันแล้ว แต่ที่ต้องออกมานี่เพราะว่าเมื่อกี้มีอัปเดตเข้ามาครับ นี่ครับผม Roblox The Classic นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอีเวนต์เทศกาลอะไรแต่เขาอัปเดตเข้ามาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวนะครับ นี่ครับเขาบอกว่ามีอะไรเนี่ย Roblox Classic Event นะครับ Pig Hunt แล้วก็มี Classic Quest มี Crossroad นะครับ แล้วก็มี Classic Cameraman คืออะไรวะ อย่าบอกนะไอตัวเนี้ยไอหมอเนี่ยเหรอ Classic Cameraman เหรอเนี่ย แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง มี quest ให้ทำด้วยนะครับผม เป็น quest เพื่อได้รับ Classic Cameraman นะครับ เคลมสี่ quest to unlock อ๋อ ต้องสำเร็จสี่ quest ลองไปดู map เขาสิ อ๋อ นี่ไง map Crossroad นะครับ map ใหม่ ไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่านะ เห็นบางคนบอกว่าคลิปที่แล้วพี่เข้าใจผิดนะครับ ไอห้องกาลเวลาเนี่ยเป็นห้องแบบ map ดั้งเดิมของ map นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากที่คอมเมนต์กันมา ขอดูไอ Crossroad นี่แป๊บหนึ่ง โอ้เข้ามาแล้วครับ แน่นอนว่าระดับเรานี้ต้อง Nightmare เท่านั้นครับ ไหนดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โห รูปร่างหน้าตา map นี่คือคลาสสิกจริงครับ เป็นแบบมาเป็นเลโก้เลย อุ๊ย นี่ไง toilet ออกมาแล้วเดี๋ยวเราวางตัวฟาร์มก่อนนะครับ โอ้ map ลายตามากเลยนะ Escape Trampoline อ๋อ คือเจ้า toilet มันจะโดดแทมโพลีนอันนี้เด้งออกไปหนีไปใช่ไหม เราต้องป้องกันใช่ไหมเนี่ย โอเค เข้าใจแล้วครับ เจอกัน สรุปก็คือเขาน่าจะให้เรามาเก็บ quest ใน map นี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าเล่นยากหรือเปล่า โอเคครับ วางมิววิ่งก่อนเลยครับผม บอกเลยว่าได้หมดครับ มิววิ่งตัวเดียวพอ โอเค ตอนนี้ก็ถึง wave สิบเก้า แล้วครับ ด่านนี้ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะ คือ toilet มันจะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาทางนี้ นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วนกลับมาให้เราโจมตีตรงนี้ นี่ แล้วก็เลี้ยวขวา วนกลับมาให้เรายิงตรงนี้อีก โอ้โห เล่นง่ายมากด่านนี้ เสียอย่างเดียวครับ แสบตาครับ สีสันสดใสเหลือเกิน ด่านนี้ก็รู้สึกว่าเล่นไม่ยากนะครับ นี่อัพ Astro เต็มปุ๊บสบายเลยยิงแบบแบกจัด อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเล่นจบแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตัวละครก็อาจจะ auto skip ได้ไม่มากนะครับ เพราะว่า toilet map นี้ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับ ต้องมีตัว slow บ้างนะ ตอนนี้ก็ถึง wave ที่ สามสิบสี่ แล้วครับ อัพ Astro ก่อนเลยครับผม ตัวแบก Astro ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ใครยังไม่มีก็ไปจับจองกันได้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีเพชรเนี่ยบอกเลยว่าร้านพี่มีขาย ronbux dot com ครับไปซื้อได้ เซตตัวเริ่มต้นโหดๆนี่ก็มีนะครับผมราคาย่อมเยานะครับฝากไว้ด้วย โอ้โห ตอนนี้ wave สี่สิบสาม ครับ เริ่มเจอ toilet อึดๆ ออกมาแล้ว แต่ก็พลังแห่งมิววิ่งครับผมไม่ได้เดิน <laughs> มิววิ่งบวก Astro ครับผมหน่วยต่อต้าน toilet จริงๆ อัปเดตนี้ก็มาค่อนข้างดึกเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ ห้าทุ่มนะ ลูกชายพี่ก็น่าจะหลับไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ไปโรงเรียนด้วยน่าเสียดายมากอยากเล่นกับลูกอยากพาลูกมาเจออัปเดตใหม่นะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ขอเล่นคนเดียวก่อนแล้วกันพรุ่งนี้จะได้ไปสอนลูกได้ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนี่เดี๋ยวนี้พ่อเป็นคนสอนลูกกันนะช่วงนี้พี่ก็วุ่นอยู่กับการเก็บ clock นะครับ เอา clock ไปแลกของแลกเพชรนะครับผม ใครที่ยังไม่เก็บ clock เนี่ยไปเก็บกันได้นะ กิจกรรมช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่ดีเลยในการฟาร์มเพชรหาเพชรนะครับ แล้วก็ตัวละครต่างๆที่ได้จาก clock pass นี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูครับ ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ตั้งใจฟาร์มมากครับ wave สี่สิบ สิบเก้า มาแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่ตัวโตแต่ก็ไม่ได้เดินเหมือนเดิมครับ <laughs> ไปตัวเรามันโกงไปป่าวะหลังจากอัปเดตที่แล้วเนี่ยมีตัวนาฬิกาเข้ามาเยอะมากพี่ยังไม่ได้ลองสักตัวเลยนะว่ามีความสามารถอะไรดีๆกันบ้างใครที่รู้ว่าตัวตระกูล clock เนี่ยมีตัวไหนเด็ดๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะไปลองจะไปลุยให้ดูกันเลยอุ๊ย wave ห้าสิบแล้วนี่ว่าเอาละเว้ยเอาละเว้ยอยากเห็นหน้าตาบอสของด่านนี้นะครับชื่อด่านว่าอะไรนะ Crossroad นะครับผมระดับ Nightmare นะครับนี่ไงมาแล้ว Giant Smooth Toilet มัน smooth ยังไงวะอ๋อคือหน้าตามัน smooth เหรอเนี่ยหน้าอย่างนี้เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวอะไรอ่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง อุ้ยมี cutscene เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เรียบร้อยครับเมื่อกี้อะไรอ่ะน่ากลัวจัดเหมือนมันถูกทำลายแล้วมันก็กลายร่างเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแต่เราไม่รู้ไงใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมชอบชอบอะไรที่มันมีเนื้อเรื่องแบบนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับล็อบบี้ไปดูก่อนแล้วกันโอเคครับเมื่อกี้เราไปเล่น Crossroad มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเรานี่ไงเราสามารถเคลมภารกิจได้หนึ่งครั้งนะครับโอเคเคลมมาแล้วนะเหมือนกับว่าเขาให้เราไปหาป้าย tick นี่นะครับ tick around the lobby ตามหาป้าย tick ที่อยู่รอบๆล็อบบี้เหรอเดี๋ยวรอบนี้ลองเล่นแบบ easy ดูนะครับมันมี quest อยู่เมื่อกี้เราฆ่า หนึ่งพัน toilet สำเร็จไปแล้วแล้วก็ earn สองร้อย coin มาแล้วนะครับแล้วก็จะมี quest ให้เล่น medium แล้วก็ defeat หนึ่งพัน toilet โดยใช้ Classic Cameraman อ๋อคือให้ตัวนี้สรุปก็คือเดี๋ยวเราต้องมาเล่น easy หนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็เล่น medium หนึ่งรอบเราก็จะได้รับเจ้า Classic Cameraman มาแล้วเข้าใจง่ายดีไปลุยโอเคแล้วนี่ก็เป็นด่าน easy นะครับบอกเลยว่าพ่อมดตัวเดียวพอง่ายมากเลยอะดูดิวางพ่อมดตัวเดียวนะครับโอเคน่าจะผ่าน quest แล้วกับ สวัสดีครับ
เฮ้ยตัวจริง
อ๋อจริงแท้ครับจริงแท้ครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ใครวะไม่เห็นรู้จักเลย
ดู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 บ่อยครับผมดูบ่อยเนี่ยเนี่ยผมเปิดดูพอดีเลยเนี่ย
อ๋อคือใคร
ใช่หรอสวัสดีครับผมโอ้โหสวัสดีครับ
ตัวจริงพี่
พี่ผมติดตามพี่อยู่นะเนี่ยตัวจริงปะเนี่ย
โอ้ตัวจริงครับพี่ตัวจริงครับพี่กำลังจะลงเลือกตั้งสมัยหน้าด้วยอย่าลืมเลือกกันด้วยนะมาครับเมื่อกี้เราทำภารกิจ
เพื่อตัวนี้ไอ้รอนบีนะใคร
easy ไปแล้วนะเรารับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเป็นภารกิจ medium นะครับไปทำแป๊บเพื่อตัวละครโอ้โหหลายขั้นตอนเหลือเกิน และตอนนี้ก็ถึง wave ที่ สามสิบ แล้วครับบอสก็น่าจะออกมา wave นี้แหละมั้งสำหรับ medium แล้วน่าจะผ่านได้ไม่ยากครับพอมดสี่ตัวลุมยิงไปที่จุดเดียวอย่างนี้ไหวชิวจะได้นะครับน้องรีบอลหลับไปแล้วแต่เมื่อกี้ เอฟ ซี ที่มาเรียกเรานี่น่าจะนอนดึกกันพอสมควรนะครับเด็กๆพวกนั้นโอ้เรียบร้อยผ่านแล้วครับจบไปที่สิบนาทีนะครับผมได้เงินมาสี่ร้อยไปกับล็อบบี้ไปดูกันดีกว่าว่าเราได้สำเร็จวิชาเรียบร้อยสี่ quest ได้มาแล้วครับ Classic Cameraman นะครับกดรับแป๊บโอ้แล้วในที่สุดครับหลังจากทำ quest ไปประมาณครึ่งชั่วโมงโอ้มาแล้วระดับ Legendary เลยเหรอโจมตีแบบ splash นะครับแล้วก็ damage เนี่ย ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่น นะครับโอ้ไม่ธรรมดา cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับระยะโจมตี ห้าสิบห้า ระยะกระจายของ damage อยู่ที่ สิบห้า นะครับต้องลองว่ะต้องลองว่ะของนี้ต้องลองว่ะบอกเลยว่าน่าลองมากนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันใช้งานดีหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นนะครับมันมีอีกภารกิจหนึ่งนะเนี่ยก็คือให้เราเก็บเนี่ยครับให้เราเก็บป้ายเหลืองๆเนี่ยนะเนี่ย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 สิบอันนะครับเขาบอกว่าอยู่รอบๆล็อบบี้นี้โอ้โหอยู่ตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเราลองหาเองก่อนแล้วกันนะครับลูกชายก็หลับไปด้วยโอ้โหเหงาจัดเลยหาจากไหนได้วะ ป้าย tick สีเหลืองอ๋ออยู่ไหนวะอุ๊ยเดี๋ยวนะครับนี่เปล่าวะใช่ปะเฮ้ยนี่ไงได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งอ๋อมันเป็นลักษณะอย่างนี้เองเหรอโอ้โหสบายละสบายละได้แล้วหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราลองออกตามหาเรื่อยๆดูนะป้าย tick ป้าย tick ว่าแต่ tick แปลว่าอะไรอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่ปะโอ้โหเจอแล้วครับอันที่สองครับอ่าสองนะครับสองนะอุ้ยนั่นไงอีกอันนึงสามเรียบร้อยครับสามอันแล้วครับเจอสามแล้วเจอสามแล้วน้องๆที่ยังไม่เคยหาอ้ออันนี้สี่สี่โอเคสี่แล้วครับน้องๆคนไหนยังไม่ได้ลองหานะครับดูคลิปพี่ไว้ก็ได้นะครับผมพี่น่าจะหาเจอทั้งหมดนะเพราะพี่เก่งสี่แล้วก็ อ๋อนี่ไงห้าห้าโอ้โหรอบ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 ห้าแล้วครับครึ่งทางแล้วครับเราต้องสังเกตดีๆนะครับผมทีมงานอาจจะแอบซ่อนไว้ตรงไหนสักแห่งหรือเปล่าแต่เขาไม่น่าจะซ่อนหรอกเพราะเขาอยากให้น้องๆเนี่ยหาเจอนะเฮ้ยนั่นไงเหลืองๆโอเคเลยหกหกแล้วนะครับหกแล้วหกแล้วหกแล้วก็อุ๊ยแป๊บนึงนะหางตาหันไปเห็นนั่นไงครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดครับนี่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 โอ้โหเจ็ดครับผมลูกชายมาดูคลิปพ่อนะลูกดูคลิปพ่อนะครับพ่อหาให้ดูแล้วครับลูกเจ็ดนะครับเหลืออีกสามอันมาเอ้ยโอ้โหแปดบังเอิญบังเอิญแปดครับผมแปดแล้วก็ต้องมีเก้านะครับเก้าอยู่ไหนวะโอ้เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับแป๊บนึงนะข้างบนปะวะอ๋อนี่ไงโอ้เจอแล้วนะครับเก้าอยู่บนนี้นะครับนี่อันนี้นะเก้านะครับเหลืออันสุดท้ายครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะมีเก้าก็ต้องมีสิบแต่สิบอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วนี่ไงอันที่สิบนู่นข้างบนเรียบร้อยครับครบสิบอันเลยครับผมยาฮู โอ้เรียบร้อยครับผมหาเจอจนได้นะครับสิบอันแต่ถ้าหาครบแล้วมันได้อะไรวะมันได้อะไรอะเพื่ออะไรโอเคไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราไป test ตัวใหม่กันดีกว่าไม่รู้ว่าตัวใหม่หรือตัวเก่านะเขาบอกเป็นตัวคลาสสิกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวใหม่ไม่รู้ว่าใหม่ไหมนะ Classic Cameraman นี่นะครับเอาไป test ในด่านที่โหดๆหน่อยละกันอย่างเช่น Time Factory ด่านนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างหินอยู่นะตัวไหนไม่เก่งจริงอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับที่นี่มันเถื่อนอ่ะมาถึงเราก็วาง green ก่อนเลยครับสบายๆแล้วก็ auto skip ครับโอเคครับตอนนี้เราก็วางพี่ๆเสร็จแล้วนะครับพี่ๆพ่อมดตรงนี้แล้วก็ green ตรงนี้นะครับเผื่อว่าไอ้ตัวนี้มันกากนะเราจะได้ผ่านด่านได้ <laughs> มาครับมาลองวางกันเลยแล้วกันครับผมนี่ครับผม Classic Cameraman เอาวางลงไปโอ้ตีช้าเนี่ยเฮ้ยตีช้านะเหมือนเขาตีช้านะครับรู้สึกว่าตีช้ามากเลยอ่ะอาจจะต้องอัพก่อนนะครับผมอาจจะลองอัพดูว่ามันจะเก่งขึ้นไหมอ่ะอัพไปขั้นสองครับขั้นสองเป็นยิงหนังสติ๊กเหรอโอ้แล้วเริ่มยิงเร็วขึ้นนะครับผมเฮ้ยน่ารักจัดเฮ้ยใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับขั้นต่อไปใช้ สี่พันแปดร้อย โอ้โหเก็บตังค์แป๊บเราต้องขยับมาตรงนี้ป่าวะอุ้ยอัพได้แล้วขั้นสามอุ้ยขั้นสามยังไม่ตีกระจายนะครับเพียงแต่ว่าตีไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้นอุ้ย damage หมื่นห้าขั้นสามหมื่นห้าโอเคยังไม่กระจายนะครับรอดูตอนมันตีกระจายนะเปลี่ยนจากการยิงหนังสติ๊กเป็นปาลูกบอลนะครับน่ารักจัดก็ยิงไกลอยู่นะยิงไกลอยู่นะทำไมเราไม่ตั้งไกลๆวะยิงไกลมากนะครับเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปไกลได้อีกนะใช้หมื่นสองนะครับผมอุ้ยชอบว่ะชอบว่ะชอบตัวนี้ว่ะมันน่ารักดีนะมันปาลูกบอลเนี่ยดูดิคลาสสิกจัดเราจะมาดูประสิทธิภาพของไอตัวคลาสสิกนี้กันอ่าเรียบร้อยครับอัพได้ครับอัพได้ไปครับขั้นสี่ level max นะครับโอ้แล้วยิงเป็น อาร์ พี จี นะครับเป็นพลุไฟนะดูดิปืนพลุนะครับปืนพลุอ๋อ แล้วก็ damage splash ไปโดนตัวหลังตัวใกล้ๆด้วยนะครับระยะ splash อยู่ที่สิบห้านะครับผมอุ้ยแจ๋วว่ะประเด็นคือมันยิงไกลมากอะดูดิแล้วถ้าเราตั้งพ่อมด buff ให้เขาล่ะจะเป็นอย่างไรดูครับพอวางพ่อมดปุ๊บระยะโจมตีเป็นหกสิบอะครับไกลมากเลยนะกระจายแถมแรงด้วยนะครับตอนนี้ toilet น่าจะอยู่ติดหน้าบ้านเลยอะออกมาตายออกมาตายเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าตัวใหม่หรือว่าพ่อมดนะครับที่มันแรง น่าจะเป็นตัวใหม่นะตัวใหม่ damage สามหมื่นอ่ะเฮ้ยวางเพิ่มเลยแล้วกันของเขาดีโอเคเดี๋ยวจะลองใช้ตัวใหม่แบกกันดูนะครับว่าแบกด่านนี้ได้ไหม damage ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยแล้วก็มีวิ่งตรงนี้หนึ่งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวใหม่กันสักหน่อยนะครับ โอ้โหดูเสียงระเบิดหนักหน่วงมากนะครับผม โอ้โหร้ายกาจคือ ดี พี เอส เขาเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น เลยนะเนี่ยซึ่งมากกว่าพ่อมดประมาณหมื่นหนึ่งนะครับสังเกตดูครับ toilet ไม่ได้เดินครับผม toilet ก็คือแบบลุมยิงกันเข้าไปครับเอฟเฟกต์สวยงามนะครับผมระเบิดนี่แหละที่พี่สะใจจะบอกว่าตัวใหม่เก่งนะครับเก่งนะคือใช้ได้เลยนะครับ ดี พี เอส สูงนะยิงไกลนะครับดูดิออกมาเป็นฝูงก็ไม่แคร์ครับผมกระหน่ำอย่างเดียวเดี๋ยวตัวนี้พี่ต้องเชียร์ให้ลูกชายพี่ไปทำแล้วหวังว่าลูกกลับมาจากโรงเรียนพรุ่งนี้จะได้เห็นคลิปพ่อนะลูกโอ้แจ๋วจัดเลยนะครับผม wave ห้าสิบแล้วด้วยบอสออกมาแล้วอุ้ยแต่ตอนนี้เลือดโอ้โหเลือดของ toilet คือเหลือน้อยมากนะครับนี่ยังไม่ได้ขายซันต้าเพื่อวางเพิ่มเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราวางเพิ่มเข้าไปเก่งนะครับตัวนี้เก่งนะชอบนะครับอะไรดีก็ว่าดีดูดิครับบอสยังแบบเดินยังไม่พ้นตรงนี้เลยจะตายโอ้โหสุดยอดครับเรียบร้อยครับผมน่าจะจบไปที่ไม่เกินสิบแปดนาทีนะซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับจริงๆเป็นเสียเวลาตรงช่วงแรกที่พี่วางตัวมั่วซั่วไปหน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ของดีโอ้โหก็เป็นไงกันบ้างครับกับกิจกรรมใหม่อัปเดตใหม่นะครับแล้วก็ทีเด็ดเลยนะตัวละครใหม่อย่างเจ้า Classic Cameraman นะครับซึ่งชอบมากอะ่ะยกนิ้วให้เลยนะครับผมนิ้วโป้งนะครับอย่าลืมไปทำ quest กันได้นะ quest ง่ายมากนะครับแล้วก็ไอที่วิ่งเก็บป้ายแผ่นป้ายเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าเก็บไปทำไมเหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับส่วนพี่เนี่ยได้ตัวละครลูกรักตัวใหม่แล้วครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันครับส่วนรีบอร์นก็อย่าลืมมาดูคลิปพ่อนะลูกกลับจากโรงเรียนโอเคนะลูก